สวัสดีครับ วันนี้ผมหมอกจากหมอกแมวซาวนะครับ พามาชมตู้เบสเทอร์โบเล็ก 15 นิ้วนะครับ <coughs> ไม้อัดแท้ภูเขานะครับ 15 ตะแกรงฉีกนะครับ ด้านหน้า เป็นอย่างนี้ อันนี้สเปคขึ้นรถแห่นะครับ รถแห่รถซาเล้งนะครับ ก็เลยไม่ได้เจาะหูจับให้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้หูจับ ขึ้นรถแห่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ องศาดอกก็เอียงประมาณนี้ครับ ช่องลมตีลงไป ด้านในก็มีลิ้น องศาดอกด้านในประมาณนี้ครับ ใส่ดอกด้านหลัง ก็ <coughs> สเปคขึ้นรถแห่แบบนี้นะครับ ใบละ 1,500 รวมส่งนะครับ ตัวนี้ ไม้อัดแท้ภูเขา 15 มิลนะครับ ใส่ดอก 15 นิ้ว รับประกันน้ำเสียงครับ ฝากไว้ด้วยครับ หมอกแมวเซา รับผลิตตู้ลำโพงทุกชนิดครับผม สวัสดีครับ